สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำการเขียนแบบ พร้อมแบบประตู รั้วบ้านนะครับ เป็นแบบที่หนึ่งนะครับ ก็ในตัวอย่างนี้ มีมีรูป อ้างอิงอยู่แล้วนะครับ เราสามารถ Import เข้ามา ในโปรแกรมเพื่อให้ง่ายต่อการเขียนนะครับ ก็หมุนตั้งขึ้นนะครับ แล้วก็ขยับออกจากพื้นที่การทำงานของเรา ก็เริ่มจากการ กำหนดพื้นที่การทำงานนะครับ ตามตัวอย่างก็ ความสูงของประตูอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนนะครับ แล้วก็ความกว้างอยู่ที่สี่ร้อยเซนติเมตรนะครับ ก็ประมาณก็สี่เมตรนะครับ เรามากำหนดพื้นที่การทำงานด้านบนก่อน ก็ดึงขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนตามแกน สีน้ำเงินนะครับ จำแบบยังเล็กอยู่ก็ขยายให้มันโตขึ้นนิดนึงนะครับ จากนั้นเราก็ เขียนความกว้างมา สี่ร้อย นะครับ ตามขนาด ก็จะเป็นวิธีที่ง่ายๆนะครับ เราอ้างอิงจากรูปได้เลย พอได้พื้นที่การทำงานเสร็จแล้วก็กรุ๊ปชิ้นงานไว้นะครับ จากนั้นก็เริ่มจากการเขียนแบบ นะก็เราจะใช้เราเตรียมเหล็กไว้แล้วขนาด สามนิ้วคูณหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็เป็น หนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้วนะครับ ก็ใช้เหล็กที่เราเตรียมมาเลย กด ที่ชิ้นงานแล้วก็กด Ctrl เพื่อเป็นการ Copy นะครับ อันนี้เราจะเขียนตัวด้านล่างก่อนนะครับ โครงข้างล่างก่อน หักขึ้นเก้าสิบองศานะครับ เอาไป snap กับ พื้น พื้นผิวที่เราเตรียมไว้ แล้วก็ พูดึงออกมาเลย เมื่อได้ชิ้นงานเสร็จเราก็ make group ไว้นิดนึงเพื่อที่ให้เป็นชิ้นงานของใครของมันนะครับ แล้วก็ Copy มาอีกตัวหนึ่งเพื่อเป็นตัวตั้งนะครับ จากนั้นเราก็ Copy อีกชิ้นหนึ่งไว้ อีกด้านข้าง กด L ที่คีย์บอร์ดนะครับ เป็นการใช้คำสั่งคีย์ลัด เพื่อที่จะมาตัดชิ้นงาน ในการทำงานจริงของช่างเขาจะต้อง เอ่อตัด สี่สิบห้า องศานะครับ เพื่อที่จะให้ เหล็ก เข้ามุมได้นะครับ สวยงามนะครับ จากนั้นก็มาตัดด้านล่างอีกทีหนึ่ง ก็ตัด จนครบทุกด้านนะครับ นะก็ ขอบด้านล่างแล้วก็จะได้มาชิ้นหนึ่งแล้ว จากนั้นเราก็ Copy ตัวชิ้นงานข้างล่างนะครับ เพื่อเอาไปใช้ด้านบน ใช้หมุนลักษณะหมุนหนึ่งร้อย แปดสิบองศาลงมาได้เลย แล้วก็ขยับไปที่อยู่ในให้มันอยู่ในเสานะครับ แล้วก็มาตัดในส่วนที่เหลือ นะครับ เท่านี้เราก็จะได้ กรอบของประตูนะครับ เทคนิคอย่างง่ายในการแบ่งช่องไฟโครงเหล็กประตูให้ได้เท่ากันทุกชิ้น เริ่มจากนำชิ้นงาน มาวางไว้ที่มุมด้านซ้ายของโครงประตู Copy ชิ้นงาน ออกไปไว้ในมุมขวาของโครงประตู กด slash ที่คีย์บอร์ดหารจำนวนที่ต้องการ ลบชิ้นที่ไม่ต้องการออก เท่านี้ก็จะได้ช่องไฟที่เท่ากันทุกอัน ครับ ต่อไปเป็นการเขียน ตัว กันล้มนะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านข้างของประตูนะครับ เราก็ Copy เหล็กที่เราเตรียมไว้นะฮะ มาใช้อีกครั้งนะครับ ก็เอามาวางใน มุมนะครับ แล้วก็หมุน เก้าสิบ องศานะครับ แล้วก็จะขยายออกมา ยี่สิบหก เซนนะครับ จากนั้นก็ make group ชิ้นงานไว้หนึ่งชิ้นก่อนนะครับ Copy ชิ้นงานอีกหนึ่งชิ้นเอาไว้ใช้ ก็ตัด สี่สิบห้า องศานะครับ ตัวนี้จะยื่นลงมาข้างล่าง ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ จากนั้นก็ มาตัดมุมตัวนี้ สิบหกจุดหนึ่ง เป็นการ ตานกัดเพื่อที่จะให้เข้ามุมนะครับ ของชิ้นต่อไป Copy อีกตัวนึงลงมาใช้นะครับ วัดลงมาจากขอบบนนะครับ สี่สิบห้า เซน ขยายให้ยาวขึ้นนิดนึงนะครับ หมุนเพื่อที่จะให้ไปชนกับขอบด้านบนนะครับ มุมของเหล็กนะครับ นี่มันยังไม่ชนกัน แล้วก็ปรับนิดหน่อยนะครับ ครับเท่านี้ก็ จะได้ แบบประตูรั้วแบบที่หนึ่งแล้วนะครับ ก็ท่านสามารถนำไปดัดแปลง นำไปเป็นแบบ ก่อสร้างได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ